สวัสดีเจ้า อยู่กับแพร ฮักบ้านนาเจ้า ตี้บ้านสวนตาจวนเจ้า อยู่กับยายมอนตวยเจ้า
สวัสดีเจ้า
ยายมอนก็เลาะไฮ่เลาะสวนนะเจ้าเนาะ เอาหญ้าเอาปุ๋ง ยายมอนจะไปไหน
พอมักอันนี้ แก่นแก่เนี่ย มักอะหยังก็
ช่วงว่างจากทำสวนทำไร่นะเจ้า เปิ้นก็จะมุดหาผลไม้กิ๋น สไตล์ยายมอนเจ้า แม่มาเงาะ แม่นี่เหรอแม่ นี่แดงนี่เหรอ เอาพอมาเงาะนี่ก่อนก็ได้ นี่
เอาหมอ หมอ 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 เอามาแง่นี่ มันแก่แล้วเนาะ
เจ้า มันแดงแล้วเนาะ
เก็บไปกิ๋น
ผลไม้ช่วง เปิ้นฮ้องช่วงเบรกนะเจ้า
มะข้างเก้า
หลังจากเอาหญ้าในสวนแล้ว มาหาผลไม้กิ๋น
เอาตึงก่อนนะนี่
ตกน้ำเด้อ เปียะนะตก
เอานะ
จี้ตึงกั๋นนะ อ่ะ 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 โอ้
จริงเลยเนาะ
เจ้า บ่เป๋นหยัง ว่าจะตัดแต่งกิ่งอยู่นะปี๋นี้
โอ้ ไปดังกิ่งอันนี้ก็ จะเด็ดเอาหน่วยหนอกมันเถอะ
แต่งแบบกิ่งลำไยแน่
ฮะ
ต้องแต่งแบบกิ่งลำไยแน่
เออ ถ้าตกแล้วปุ้นเห็นหม้อหม้อเนาะ
ตกน้ำแม่นะ
น้ำก็อาบเนี่ย โอเค ค่ะ
ผลไม้ยามว่างกะ
ยามว่าง
เดี๋ยวเปิ้นก็เอาไปนั่งกิ๋น นั่งกิ๋นแล้วเยียะก๋านต่อกะ
ก๋านต่อ
ไปผ่ออย่างแหมเนาะแม่ อันนี้ผลผลิตจากคันนาเจ้า หมู่แพงทำเป๋นคันนาใหญ่ๆ แล้วก็ลงเป๋นพวกผลหมากรากไม้ แล้วก็ปลูกผักปลูกไม้นะเจ้า ไว้กิ๋นตวยเนาะ แทนตี้เฮาจะได้กับข้าวอี้นะ นี่ ในร่องนี่ก็เลี้ยงป๋าเจ้า มีบัวตวย เป๋นแด่
มันห่อสอง มันเน่า
ฮะ
มันเน่า
กะ แต่
เนี่ย ห่อใส่ห่อนี่
แพงนะมาห่อไว้ตอนนั้น ได้มาผ่อมัน
นั่น ก็พอสุกอย่างบ่ดำ
<laughs>
มันจะได้อยู่
นี่สุกอะ นี่ กิ๋นได้ละ แม่ลองกิ๋นผ่อ
โอ้ มันไม่ใช่เด้
อ๋อ คือมันแก่แล้วล่ะ แต่ว่ามัน
มันก็น่วมแล้วเหรอ
อ่ะ ไป
อ๋อ
ไปอุกก็ได้อยู่
นี่ก็อุ๊บนี่ก็อุ๊บนี่ได้
เออไหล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 
นี่แข็งแก๊
เดี๋ยวมันห่างๆ
เขาจะนั่นล่องอย่างกินนั่น
ตามันห่างๆนี่นะ
โอ้รวมหมดดีอันนี้นะ
ได้มาพอเปิ้นน่ะเนาะ
โอ้ ไก่
ไก่ล่ำแต่
ไก่
เนี่ย เอาไปฮื้อไก่เนี่ย
โอ้บดีนะ ไก่
อ๋อมันสุกจนปอเละเนี่ย
โอ้ ไก่เห็นไหม ไก่กินเนี่ย ป้าดได้เนาะ
น่ะไก่ก็ว่าไก่
เหรอ โอ้ เอ้ยปล่อยแม่ ไหนวะ
ก็ไปฮื้อปลายนะ
บอก นี่ดิ เออ ตาแดง นะ โอ้แม็กอะยังกินนะนี่แม่งยังกินนี่นะฮั่น รูปเลยนะ
มันหวานเนาะ
ฮะ โอ้
อ้าวฟ้าห้องแล้ว
นะ
ฟ้าห้องแล้ว
โอ้
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นได้อยู่นะตางห่างอุ้ยฮักฮักฮัก
ไฟ บดีเลยละล่าของหัน เขาก็อยู่นี่ก็มันมาพอกะ
พุ่นละหน่วยปุ่นได้กะเนื้อปุ่นตางห่างดีนะ
พูดนะ
เออเหมือนตามันทีที
ดิอยู่ เออได้
เห็นที่แค่นึงเออ
เออปอปอปอเออปอปอนะซุกมันกินได้
เห็นแก่นมันได้กะ เห็นเต้นเออนั่นน่ะตั้งปุ่นน่ะเออ
บ่ได้
ตา
อันนี้ได้
เออนั่นน่ะว่าละตามันห่าง
เนาะ โอ้
ถ้าตามันห่างๆนะได้แล้ว
โอ้ บ่ได้ ได้มดซอย
ตั้งหลังที่ได้แล้วไหม
มดง่วมเหรอ
อันนี้ก็เอาไปเหมือนก็เอาไปให้ไก่ ได้อาหารยามว่างแล้วเจ้า ช่วงนี้เป็นของหวานแต่ หมดจากของหวานก็กลายเป็นของส้มแต่
น้อยจะน่าจะแก้นะฮะจะน่าจะปั่นแล้วจะนี่
ฮะ เอาไปเอามาน้อยเห็นกะ เนี่ยได้กินนะมาน้อย มางอกก็แดงค่าเก้าลายอยู่นั่น
ของไม่ไป
<laughs>
ไหนนะ
เงาะนี่ได้ขายกี่บาทก็ปีนี้
บาท
มันปีนี้มันได้ขายสักบาทแต่
กินอย่างเดียว
<laughs> กินอย่างเดียว
เดิน
กินกับแจกอะ
กินกับเจียว ชอบเจียว นี่ละกะ
ตุ่มนะแดงจะรอนะ อ่ะ
ก็ นี่แม่มันลงสร้างเอง
เปียะ
อ๋อนี่ไหนเห็น
พอละ
โอ้ยเจอ
ไม่ฮะนะ ก้างเก้าให้กันหลอกกันล้ากินของก็ได้นะ
บนเนาะ เนี่ย เหงาได้นี่
เอา
นี่หมอ
ตกก็คือตกน้ำเลยนะ
นี่หมอนี่หมอ
เอา
โอ้ฟ้าห้อง
มันแดงแล้วเนาะ ฟ้าห้องแล้วนะเนี่ย
มาเนี่ย เอาหนึ่งสองสาม เอาดาแต่เด้อ
เอา
ไปลงไป
หนังอะไรเนาะ
มาหมอรับมันเห็นดิจ้ะ เอาลงจะได้นั่น ถ้าเก้าใหญ่ขึ้นได้แล้วนี่
ตอนนี้ได้ของหวานแล้ว ได้ผลไม้กินนะเจ้าเดี๋ยวเปิ้นบอกจะไปเก็บพริกต่อ ไปกินของเผ็ดต่ออีกนะ เอาผลไม้มาจะกูอย่างไร ฮะ ฮะ เอามีการปิดพร้อม
มือดำ นี่ค่ะ
ย้อนแสงอ่ะ ย้อนแสงหน่อย
มา
ว่านะ มันปลอดสารพิษเจ้า แพง
มาสักคน
หวาน
นะ
หวาน
หวาน ก็บ้างสุกแล้ว สุกล่ำข้าวนี่
นี่
โอ้
จะกุ้มมากินแต่กันลูก งงว่ะอ๋อยังกะ
มาก่อนเจ้ากุล
ยังวาดรูปอยู่เนาะ
โอ้ยเจ้ากุลม่อมมอดหรอ เจ้ากุล มากะนี่เนาะ
ผลไม้ในสวนเขา
เอ๊ะ มาเอาอ่ะมันปวดตุมันปวดจ่อย
<laughs>
อืม
เด้หวานเนาะ
หวานค่ะหวาน
มันไม่ห้องเดี๋ยวมันห้องมันก็
มันนอนแน่
นอนแน่ อันนี้คืออย่างก็มันนอแน่ น้อยนา ภาคกลางห้องน้อยนา
น้อยนา
ยายมอนห้องมันนอแน่
น้อยน้อย มันนอนแน่ เหมาะ
ที่อื่นห้องอย่างก็บอกมานะจ๊ะเนาะ อันภาคอีสานถ้าจำมาผิดน่าจะชื่อบักเขียบก่อน ถ้าจำมาผิดนะบักเขียบเนี่ยประมาณนั้นนะ
ไม่เสีย
เงาะเขา
เนี่ย
กินแล้วจะได้ไปอย่างต่อ
ไปเก็บพริก
เจ๊พี่
เก็บพริกแดง
จะเข้าสวนวายให้มาได้นี่ หายแล้ว
ยำหูเจีย ปีกมันยังอ่อนอยู่
ช่วงนี้พักกะ
วันนี้พัก
พักเก็บพริกแต่
ปีกมันอ่อนมันบินมาได้แต่
อันเนี่ยการเจหนึ่งก็เอาจนล่มเจ้า ล่มหายแล้วเข้าไปไหม กินแก่นเงาะ ได้เคี้ยวครบแล้ว
ตระกูลมันกินฮันล็อกใส่ถาดนั่นเนาะ
ปอบจานอ๋อมีชาทำ
ตระกูลมันใส่ฮันแล้วกินแล้วยายมันเก็บมาแล้ว
หวานหูก้า หวานกรอบมากเลยเงาะ
กินแล้ว ตอนเดียวกินน้ำเสี่ยงจ้ะ
ให้จะไปบกก้าไอ้หมู บกแบงตอมหน่อย แบงพัก ตากมันนั่นก่อนเขาเก็บปลูกผักอ๋อ มีเจ้าพักล่ะ
มีหมดละ
พักเนี่ย
แดมแป้งพักแล้วแต่
มีเจ้าพักเนี่ยพะลำ
โอ้ ผักกาดผักชีอย่างเนี้ยกินง่ายๆ
ง่ายๆเจ้าพี่น้อง ยายมอนจะปลูกผักจะเอาแต่แนมมีแป้งให้ยายมอนเตอร์อีกป่ะเดี๋ยวยายมอนไปหว่านเอาเองยายมอนง่ายๆ
ง่าย
ตอนนี้ถือเอาแป้งขึ้นแล้วเดี๋ยวหวานยายมอนหวานเอง
หันก็พี่กับดีแม่พ่อมันไปพอแล้ว
เดี๋ยว พอกล้าพริกไว้กะ
แล้วพอแล้วกะพี่ ดีปูแล้วกะพอแล้ว
มา
พอไงดีปูแล้วนะ
มันจะปรุงยังไงแต่ว่าฟังพ่อไปวันนี้ น้ำหมอ
เดี๋ยวเจียงอันนี้
อ่ะ เอาของหวานแล้วมาของเผ็ดกับแม่
บ่ได้เก็บพริกหลายวันเนาะเน่าหมด ก็บอกนี่แล้วน่ะ
มะละกอเต็มต้น
บอกนี่แล้วน่ะ <laughs> ปั่นเข้าปลาเข้าเราเนาะเก็บพริก บุไปทางหนึ่งบุไปทางหนึ่งโอ้ยเถอะ พริกเนาะ สุกบ่หลวง เก็บมันล่ำ เก็บก่อนนกกินน่ะเนาะนกกินเห็นเนาะเพชรบ่เพชรมันยังกินเนาะนกเนาะ
มุนเข้าใต้ต้นมะละกอมัน
เอาละเนอ
แดงกับมีเห็นเนาะ โอ้ยยังแดงทำไม
เด้งกาเด็กเพชรเดียว โอ้ มันก็จะตก มันฝนบ่ตกใส่มันพริกมันมาดอก ร้องเพลง เนาะ เต้นนะล่ะสกุลเต้นล่ะ